สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีน ชาแนล เช่นเก่าเช่นเดิมนะจ๊ะ กับแนวทางหุ้นนะคะ ก็จะมีหุ้นไทยฮั่งเส็งจีนแล้วก็นิเคนะคะ ก็ รับชมรับฟังได้ทุกแนวทางนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ ก็ฟังคำคำเตือนกันก่อนนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องคะ ลิ้นเริ่มจะรัวอีกแล้วคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ไปรับชมรับฟังกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางหุ้นนะคะ วันที่ สิบสี่ เดือน หก ปี หกสี่ นะคะ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะ เช้า-บ่ายนะคะ สองตัวบนล่างนะคะ ให้เด่นนะคะ เด่น ห้า กับ สอง นะคะ วิ่งรูดที่ ห้า กับ สอง นะคะ ก็ เจาะแล้วก็ ยังไม่ได้เน้นตัวชอบให้นะคะ ตัวที่ชอบนะคะสำหรับ สองห้า ให้คู่นี้นะคะ สองห้าห้าสอง ให้คู่นี้เลยนะคะ แล้วก็ สองศูนย์ นะคะ สองหนึ่ง ห้าเจ็ด นะคะ ห้าเก้า แล้วก็ ห้าหก นะคะ แล้วก็ สองเก้า นะคะ ก็เจาะให้เน้นๆทุกคู่นะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้ได้นะคะ ตัวไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าชอบห้าก็ตามห้าได้นะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ถ้าชอบสองก็วิ่งสองรูดสองได้นะคะ แอดยีนก็วัดใจไปเลยนะคะ สำหรับสองตัวเด่นนะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ